สวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินสวยๆนะครับของเราติดถนน2ด้านนะครับท่านที่มองหาที่ดินนะครับอยากเอาไว้ปลูกเป็นบ้านอยู่อาศัยนะครับหรือว่าจะเอาไว้ทำเป็นบ้านพักตากอากาศบ้านสวนนะครับของเราเหมาะเลยนะครับและยิ่งเป็นแปลงหัวมุมนะครับเปิดเป็นร้านขายของนะครับเหมาะมากนะครับ ครับที่ดินของเราเนื้อที่2ไร่นะครับของเราอยู่ที่ตำบลไร่ใหม่พัฒนาอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะครับแปลงด้านหน้านี้เลยนะครับได้ถนน2ด้านนะครับของเราน้ำไฟพร้อมนะครับ ครับเดี๋ยวผมพาไปดูเส้นทางการเดินทางกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับ ครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเผื่อท่านใดเจ็บป่วยไม่สบายนะครับเราวิ่งไปประมาณ2กิโลกับอีก800เมตรนะครับเราจะไปถึงอนามัยไร่ใหม่พัฒนานะครับครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงมหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับก็อยู่ที่ประมาณ6กิโลนะครับครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเพชรบุรีนะครับก็อยู่ที่16กิโลนะครับครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเผื่อท่านใดจะไปติดต่ออบต.นะครับก็อยู่ที่ประมาณ11กิโลนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเผื่อท่านใดจะไปไหว้พระไปทำบุญนะครับที่วัดห้วยมงคลนะครับก็อยู่ที่19กิโลนะครับครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเผื่อท่านใดจะไปเล่นน้ำทะเลนะครับที่หาดหัวหินนะครับก็อยู่ที่28กิโลนะครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับไปถึงหาดชะอำนะครับก็อยู่ที่32กิโลนะครับครับแต่ FC ผมมาจากทางเวสเกตนะครับก็อยู่ที่195กิโลนะครับแล้วก็จากที่นี่นะครับไปถึงตัวจังหวัดปทุมธานีนะครับก็อยู่ที่196กิโลนะครับนี่นะครับของเราติดถนนลาดยางนี่เลยนะครับเราได้ถนน2ด้านนะครับสวยนะครับแปลงนี้นะครับ ครับผมพาไปดูรายละเอียดที่ดินของเรานะครับ นี่นะครับแนวขอบเขตของเรานะครับเริ่มตั้งแต่ตัวนี้นะครับแล้วก็จากนี้นะครับเราไล่ไปจนถึงแนวเขตนะครับของเพื่อนบ้านนะครับครับที่ติดถนนด้านนี้นะครับจะกว้างอยู่ประมาณ72เมตรนะครับแล้วก็ด้านที่หันหน้ามาทางถนนนะครับด้านนี้จะเป็นทางทิศเหนือนะครับตรงแนวเขตเราตรงนี้นะครับเราไล่ไปถึง แนวเขตของเรานะครับ ตรงประมาณต้นไม้นะครับ ครับที่ติดถนนด้านนี้นะครับ จะกว้างอยู่ประมาณ50เมตรนะครับ เนื้อที่2ไร่นะครับ ครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ 950,000 นะครับ เหมาะสำหรับท่านที่มองหาที่ดินนะครับ อยากเอาไว้ปลูกเป็นบ้านพักตากอากาศบ้านสวนนะครับ ของเราเหมาะเลยนะครับนี่ครับด้านนี้นะครับ อาจจะเป็น คนกรุงเทพนะครับที่เขามาซื้อนะครับ กำลังปลูกบ้านสวนนะครับ จัดแต่งสวนนะครับ สวยนะครับน่าอยู่นะครับเขาทำเป็นเหมือนกับโคกหนองนานะครับ เป็นสไตล์บ้านสวนนะครับทำเป็นสไตล์รีสอร์ทนะครับได้บรรยากาศวิว ธรรมชาติเลยนะครับ ถ้าปรับพื้นที่ถมหน่อยนะครับ สวยนะครับ แล้วก็ด้านที่หันหน้าไปทางถนนด้านโน้นนะครับ จะเป็นทางทิศตะวันออกนะครับ แล้วก็ด้านท้ายนะครับ จากเสาเขตเราตรงนี้นะครับ แล้วก็ไล่ไป หาแนวเขตที่ติดกับเพื่อนบ้านนะครับ ด้านนี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณ63เมตรนะครับ แล้วก็จาก มุม เขตที่ดินของเรานะครับ แล้วย้อนขึ้นไปหาถนนนะครับ ด้านนู้นนะครับจะกว้างอยู่ประมาณ49เมตรนะครับ ครับของเราเป็นโฉนดคุดแดงนะครับ เหมาะปลูกบ้านอยู่อาศัยนะครับ ที่เป็นแปลงหัวมุมนะครับ วันข้างหน้านะครับเดี๋ยวเรา ปรับพื้นที่ถมนะครับ เปิดเป็นร้านขายของนะครับ เหมาะมากเลยนะครับ แต่เป็นเหลี่ยมสวยนะครับ ครับด้านนู้นนะครับ ผมอาจจะไม่ได้พา FC ไปนะครับ เพราะว่าน้องหมาเยอะมากนะครับ มันเห่านะครับนะครับ เราไม่อยากรบกวนเราเอาแค่ประมาณนี้พอนะครับเนี่ยแนวเขตของเราค่อนข้างดูง่ายนะครับ ที่สะอาดนะครับ ครับวันนี้ผมเสกสรรขายที่ดินนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่กดติดตามกดไลค์นะครับ FC ที่อยู่ในเมืองไทยนะครับ แล้วก็ FC ที่อยู่ต่างประเทศนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ วันนี้ฝากที่ดินสวยๆติดถนน2ด้านนะครับ ของเราอยู่ที่ตำบลไร่ใหม่พัฒนาอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะครับ เจ้าของขายที่ไร่ละ 950,000 นะครับ วันนี้ผมบ๊ายบายขอบคุณครับ